ทั้งผู้ที่ร่วมเดินทางมาในวันนี้ด้วยนะครับ ทางฝ่ายท่านกำนันสิริพรจรสอนชัยรับผิดชอบในเรื่องของการผูกผ้าตามทางเข้ามาภายในบริเวณใต้ถุนอาคาร3แห่งนี้ผมจะได้เรียนเชิญชวนเชิญท่านผู้มีร่วมกันปรบมือดังๆต้อนรับท่านประธานนะครับปรบมือดังๆเสร็จแล้วในการแสดงการเล่นดนตรีพื้นเมืองนะครับเป็นเวลาประมาณสัก
ก็ได้พักผ่อนอย่างที่รับรองนะคะ ซึ่ง ทางชาวอำเภอสมเด็จของเรานะคะ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่ได้
ในช่วงนี้
ในชื่อชุด
เตรียมไว้แล้วใช่ไหม โอเค พอจบแล้วก็ เชิญท่านรองธวัชชัยเนาะมอบรางวัล ขอไมค์ขอไมค์
โลเซ
ไม่ต้องวาง ไม่ต้องวาง ไม่ต้องวางบนพานเดี๋ยวเราถือไปมอบให้นายเขาไม่ต้องวางบนพาน
บางที หันมาเว้า ทั้งผู้ไทยกันต้นต่อ ขอเชิญพวกพี่น้องขอเชิญพวกพี่น้อง ที่มา องให้รักฟังเจ้าเอ๋ย นี่ของป่าคุ้มบอนคือแท้เจ้าแกงหาง คันว่าป่านางบอนคือภาพดอกฟ้าลัน บัดหวานจากกะจันหอม บัดหวานจากกะจันหอม ดอกเหือฟ้าเจ้าลวงมนอายเอ๋ย ชายเอ๋ยอันว่าเมืองกสินนี้ มีของดีเจ้าหลาย ชายเอ๋ยอันว่าเมืองฟ้าแดดทรงยังถิ่นเก่า ถิ่นโบราณแต่เขา อยากเชิญเจ้าไปเที่ยวชมอายเอ๋ย อายเอ๋ย ชายเอ๋ยเชิญไปชมเพ็ญค่า นำพาเพว่าไหม ชื่อเสียงเขาดังไกล กาไปสู่เมืองบ้าน ส่วนว่าปองลังนั้น ของสำคัญแต่เก่าก่อน ตาอ่อนซ้อนบัดใดพอ ตาอ่อนซ้อนบัดใดพอ บ่ลืมน้องผู้เดียวคงอายเอ๋ย อายเอ๋ย น้อง และท่านผู้ฟังเอ๋ย ชายเอ๋ยเที่ยวบ่เบิดดอกเด้อฟ้า ขึ้นชื่อว่า ชายเอ๋ยคันว่าสาวผู้ไทยนี้ สาวผู้ดีที่เขาสา สาวเขาวงนั้นนา ว่างามลำแม่นลืมไผ แท้เด ชายเอ๋ยสาวผู้ไทยบัวขาวนั้น งามคือกันบ่อายว่า สาวคำม่วงพุนนา สาวคำม่วงพุนนา ก็คือน้ำเป็นดังเดียวกันนา
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ
ขยับหนูขยับขึ้นมานิดก็ได้ครับ
ขยับขึ้นมาข้างๆเลยครับหนึ่งสองสามครับ ดูนะครับหนึ่งสองสามครับ
ตลอดจนข้าราชการเจ้าหน้าที่และพี่น้องประชาชนชาวอำเภอสมเด็จ ขอต้อนรับและขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ได้นำโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอ.สว. จังหวัดกาฬสินธุ์และโครงการจังหวัดกาฬสินธุ์บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 มาให้บริการแก่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอสมเด็จในวันนี้ กระผมใคร่ขอนำเรียนข้อมูลพื้นฐาน
เด็จที่เคารพ ดิฉัน นางสิริพรจรสอนชัย กำนันตำบลมหาชัยพร้อมทั้งผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และนายอำเภอสมเด็จที่ต่างๆจากส่วนราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ มาให้บริการพี่น้องประชาชนชาวอำเภอสมเด็จใน
ท่านปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองค่ะท่านอดุลลาดเหลาค่ะ คณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอสมเด็จค่ะ
ทั้งหมดเลยนะครับ
พันตำรวจเอกรัตนสุขคำวงค่ะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสมเด็จค่ะ พันตำรวจโทคณินโพธิชัยสาร สารวัตรสถานีตำรวจภูธรแซงบาดาลอำเภอสมเด็จค่ะ นายแพทย์สมาน
นางสาวอัชรารัตน์สุวพัฒน์นายกเทศมนตรีตำบล
มานะครับท่านรุธิศักดิ์รังสีครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ท่านต่อมาครับท่านพิชยา ชินโคตรครับ นี่เป็นผู้แทนผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ท่าน พันตำรวจโท สุภเดชชัยเนตรเกษมอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ท่านพดุงศักดิ์อิ่มเอิบ นะครับปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ท่านประยูรสิริวัลหัวหน้าสำนักงานจังหวัดครับ พันเอกประวัติจารุตันรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดครับ พันเอกวิเศษศิลป์แสนภูวาสัสดีจังหวัดครับนู่นนะครับทางด้านโน้นครับรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตรงหน้าทั้งหมด ถวายความเคารพพระฉายลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตรงหน้าทั้งหมด
เราคนไทย
เราคนไทย
ต้องรู้คุณชาติ
ต้องรู้คุณค่า
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
เราคนไทย
เราคนไทย
ต้องปฏิบัติยาเสพติด
ไม่ให้ยาเสพติด
มาทำลายคนในชาติ
มาทำลายคนในชาติ
เราจะร่วมมือกัน
เราจะร่วมมือกัน
ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ตามนโยบายรัฐบาล
ตามนโยบายรัฐบาล
เพื่อถวายเป็นราชสักการะ
เพื่อถวายเป็นราชสักการะ
อย่างเต็มกำลังความสามารถ
อย่างเต็มกำลังความสามารถ
เราคนไทย
เราคนไทย
จะปกป้องชาติ
จะปกป้องชาติ
ศาสนา
เอามโนและศิรกา นพพระภูมิบาลบุญญาดิเล เอกบรมจักริน พระสย
กับพี่น้องประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะพี่น้องของเรานะครับ เสร็จจากนี้แล้วนะครับก็ไปเยี่ยมไปชมนะครับนิทรรศการก็ดีบูธนะครับของหน่วยงานต่างๆก็ดีนะครับ ในเรื่องที่ก็เรียนว่านะครับในการ ออกมาเนี่ยนะเราก็จะมีความครอบคลุมเนาะที่จะมาดูแลพี่น้องของเรานะครับ แล้วก็ที่สำคัญในประการ
มอบพันปลาจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และก็ท่านประมงจังหวัดกาฬสินธุ์เรียนเชิญเลยนะครับที่เตรียมไว้นะครับประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ของสำนักงานพัฒนาสังคมและความ
ยกซองขึ้นเลยนะคะ
ยกซองแนบอกเลยลูกยกซองแนบอกไหมลูกโอเค
แล้วค่ะ
เชิญทางสื่อมวลชนครับ ครับลูกๆนักเรียนเดินออกเลยนะครับผม
ค่ะชุดแรก เป็นที่เรียบร้อยนะคะชุดที่สองได้เลย
เด็กๆหันหน้ามาลูก กับหลังหันครับผม
กลับหลังหันนะคะแล้วก็
น้องรอดออย่าลืมไปคุณยายไปนะ
ยก ซองแล้วก็ ป้ายขึ้นบริเวณหน้าอกนะคะเพื่อความสวยงามนะคะ
ยินดีลูกขาชิดกันมองกล้องครับนี่นะครับ1 2 3ครับ
ค่ะลำดับต่อ
ผู้ มีภาวะพึ่งพิงผู้สูงอายุที่เดินทางไม่สะดวกก็เป็นตัว
อยากจะบอกนะคะมาให้เลยนะ
สิ่งละเล็กสิ่งละอันพันละน้อยแต่ละเต็นท์ประกอบกับการใช้ชีวิตประจำวันของเรา เพราะว่าแต่ละบูธแต่ละเต็นท์เป็นบูธแนะนำคอยให้ความกระจ่างพี่น้องเราอยู่ตรงนั้นว่าบูธนี้ของหน่วยงานไหนนะครับ
โรงเรียนมหาชัยพิทยาคมค่ะ
ตัดภาพมานะคะ สมมติว่าเพื่อนโทรนะคะ
ครั้งที่หนึ่ง 8 และ 9 และ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25
ของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะคะ ได้ยินเสียงแว่วๆนะคะ น่าจะเป็นน้องๆหนูๆนะคะ ได้มาขับกล่อมดนตรีให้กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอสมเด็จได้รับฟังนะคะ วันนี้กิจกรรมหลากหลายมากนะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ เข้าเยี่ยมชมทุกบูธทุกกิจกรรมนะคะ ที่ทุกท่านนะคะมอบให้ แก่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอสมเด็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นสินค้าหลากหลายมากมายที่มานำมาให้บริการนะคะ การแล้วนะคะก็ยังมีบูธของ ดนตรีจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะน้องๆนะคะจากโรงเรียนมหาชัยพิทยาคมร่วมกับจิตอาสาพระราชทานนะคะ 904 นะคะ ได้นำดนตรีเพราะๆนะคะมาขับกล่อมให้กับพี่น้องประชาชน มาจากคำว่า ทันตกรรม รักษาฟันเข้าเยี่ยมชมบูธนะคะ พร้อมๆกับน้องๆนะคะหนูๆของจากโรงเรียนว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ เราสามารถที่จะ มาขอคำปรึกษานะคะ แล้วก็ ขอ
ตัวต่อไปค่ะเฮนแม่ไก่ ใครมีไข่ใกล้ตีหรือยังรอตัวไหนรอตัวไหน
เข้าไปไหมคะ หนึ่งสองสาม หยิบหนังสือหยิบหนังสือคนละเล่ม
เหมือนตัวเองก็ช่วยเนาะ
หนึ่งสองสาม
เกษตรกรนะคะได้รับความเสียหายจ พายุนะคะก็ได้รับความช่วยเหลือไปแล้วนะคะ จากป้องกันภัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ โดยสำนักงานเกษตรอำเภอ
นะครับเราช่วยยังไงน้องไก่
ก็ จะมี การ
รับบริจาค
รับบริจาค
แล้วก็ไป
หนูได้ยินเสียงเพลงไม่ได้
คุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับก็จะให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย
เธอแค่เพียงลงทาง อายแค่ย่างเข้ามา เธอแค่ทำเพียงว่าแกล้งทำท่ามา หักมา พัก ให้ใจเศร้า เมื่อยพอหายเหนื่อยแล้วเจ้าก็จากลา เป็นแค่เพียงสายลม เป็นแค่เพียงสลา เป็นแค่หนูลองยา น้องเป็นแค่หมาหัวเนา ให้เจ้า มาตัวให้เพลอ ได้แค่เจอได้แค่จบบ่ได้จำ อายผ่านมาเพียงว่าแค่ให้จำ ให้ทลำกว่านี้คงบ่ได้ เขาให้น้องเกิดมาเจ็บมาทุกข์ยากยากดาวนั้นมันอยู่ไกล กับที่ดิน เธอแค่เพียงลง มา เอาน้ำตาให้กินโบยบิน จากไปไม่ลา อายผ่านมาเพียงว่าแค่ให้จำ อายผ่านมาเพียงว่าแค่ให้จำ ให้ทลำกว่านี้คงบ่ได้ เขาให้น้องเกิดมาเจ็บมาทุกข์ยากมายดาวนั้นมันอยู่ไกล ตา ให้ดิน เธอแค่เพียงลงทาง พี่แค่ยังบังตา เธอแค่พาใจมา เอาน้ำตาให้กินโบยบิน จากไปไม่ ลา อายผ่านมาเพียงว่าแค่ให้จำอายผ่านมาเพียงว่าแค่ให้จำ ขอบคุณค่ะ
โอเคพร้อมครับนับหนึ่งสองสาม ครับครับหนึ่งสองสาม ครับ
ใส่เกินโคกปวดตีน จะเปลี่ยนไปใส่รองเท้าแตะ ยืนในรถ
ขออนุญาตครับ สองครับครับหนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสาม
โอเคครับ อยู่ดีมีแห้งวัฒนธรรมครับ
จากอาสาสมัคร
สอง
มิสเตอร์มาดี มิสเตอร์มาดีมีดีที่ข้อมือ
เราก็ยืนบัง โอ้โห
ไป สถิติด้วยค่ะ ถ่ายแล้วพี่จัดใส่คนกดเลย
สายันตะวันเลือ
สักวันคนมาฉั
นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย คิดมิวายกังวลได้คนหรือไทยมองขาดมวลมิตรไรคนสนิทคู่เคียงครองหลงไหลไม้ปองคนปราณี ขาดเรือนแหล่งพักพำนักนอนขาดญาติบิดอนและน้องพี่บาปกรรมคงมีจำทนระทม ท้องฟ้าสายันตะวันเลือน แสงลับนับวันจะเดือนให้ใจต้องตื่นคม หากเย็นลงฟ้าคงยิ่งมืดยิ่งตรอมตรมชีวิตระทมเพราะรอมา สักวันบุญมาชะตาคง ขอบคุณน้องๆโรงเรียนดนตรีจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติ โรงเรียนมหาชัยเนาะพิทยาคมที่มาร่วมกิจกรรม โครงการ จังหวัดเคลื่อนที่และโครงการแพทย์พอสบนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์และทีมงานทุกคนนะคะ หวังว่าโอกาสต่อไปเราจะได้ร่วมงานกันอีกขอบคุณครับขอบคุณครับ